วันนี้สามีเข้าครัวค่ะ ภรรยาทำให้ไม่ถูกใจทำเองเลย แซบงมองเชอรี่ อันนี้พี่สมปองก็จัดของตัวเองเป็น ชองปิยงคือเห็ดจ้ะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็กินร่วมกับของสามีได้เขาจะเป็นซอสสเปนกระมองเชอรี่ชาเลน
Quoi?
อะไรสิสเปนกระมองบูชาเลน
Boucher à la reine.
บูเชลาเลนบูเชลาเลนนะอัสซัดอัสซัดฟู้ดแล้วก็มาชมตรงนี้ อบใหม่อบใหม่นี่สีสันสดสวยค่ะทุกคน เหลืออีกสองนาทีสามนาทีเหลืออีกสามนาที ก็จะเอาออกสีเขากำลังพอดีสวยๆกรอบๆวันนี้พ่อครัวหัวป่าเข้ามาค่ะ ภรรยาทำให้ยังไม่ได้สเปคของเขาไม่ได้สูตร ก็เลยจัดการเองซะเลย มาสอนมาสอน บูชาเลนดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะ เป็นเนื้อไก่ ไก่ไก่งวงเนื้อไก่งวงกับ เห็ดก็คือชองปิยงเนาะ แล้วพี่สมปองทำของตัวเองเพิ่มจะเป็นเห็ด ชองปิยงเดอปารีสกับ ไข่ค่ะ ใส่ซอส ไม่ได้เหมือนกับเขาทีเดียวแต่ก็อร่อย เป็นซอสของฝรั่งเศส โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวมาต่อตอนใส่จานนะคะทุกคน เนี่ยตอนนี้สามีกำลัง กำลังตักใส่ ฟูนนะเชอรี่โทฟูนเสร็จมัวเอาแวกชองปิยงบอกเขาของเขาให้เยอะๆของเรา
Hmm.
จะกินกับชองปิยง อ่าพอใส่เต็มเสร็จแล้ว ก็จะใส่อันนี้ปิดปึ๊บ ไอซี่อังกอร์เชอรี่
Oui, attends, attends.
พอบอกว่า แม็กซิมัมมัวไว้
Ça va. Qu'elle mette à côté aussi.
อ้าวเว้ย เว้ยเว้ย
C'est pas grave.
โอเค
Normalement, tu mets ça à côté.
ไอโอเค
Pour avec les pâtes, tu sais.
อือฮึ And aujourd'hui papa tout seul comme ça.
Ouais, ouais, bah oui, il y en a quatre,
Mm. Parce que il y a deux.
deux.
Mm.
โอเค นี่ค่ะคือความงาม ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวของพี่สมปองก็จะเติมเต็มด้วยชองปิยงค่ะ โอเคนะคะ มารับประทานด้วยกันค่ะทุกคน อันนี้ของพี่สมปองก็จะปิด ปึ๊บ เพราะไม่ไม่ไม่ ไม่เอาเนื้อของเขาเยอะเนาะ จะกินชองปิยงนี่ค่ะ พี่สมปองจะมีชองปิยงเดอปารีส นี่เลยจ้ะ โอเค
Ah.
วิสาวะ โอเคนี่จ้ะพอโอซิเนาะ
Non.
โอเค เสร็จแล้ว กินเองเสิร์ฟเองไปแล้วทีนี้ ไป พี่สมปองปิดไฟก่อน ขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะทุกอย่างเตรียมพร้อมอยู่ที่โต๊ะแล้วค่ะไป นี่
Couper le gaz avant.
วิ
Hein? Gaz coupé.
วิเดชาคูเปวิ โอเคมารับประทานด้วยกันค่ะทุกคน Bon appétit ติดเดือดแตกจากทุกคน ของคุณสามีก็จะเป็น ช็อกโกแลตนี่จ้าช็อกโกแลตกับอ่า เออเป็นเค้ก
Tarte.
ตักตักเดอ
Petite tarte.
Petit tarte de เอ่อ พัว
Et pas pomme?
de
Non, abricot.
ป้าปอม haricots haricots
Abricot.
petit tarte petit tarte haricots
Abricot.
Abricot petit tarte abricot donne mon mari petit tarte haricot
Pas haricot. Il n'y a pas de haricot. Non, abricot.
Abricot เอ้ยพูดยากมากเลยภาษาฝรั่งเศสของพี่สมปองก็จะเป็น mango อันนี้พูดง่าย
Ah, c'est un pomme.
อืม mango avec abricot
Ah,
Abricot tarte de abricot มารับประทานด้วยกันค่ะทุกคน อุ้ยเรียกยากแต่ก็พยายามเรียก เนาะ
ah, bla, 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 bla.
<laughs> นี่จะเป็น mango ค่ะ ก็คือมะม่วงค่ะ
Mmh.
Yummy yummy.